สวัสดีครับ เคยไหมบางทีที่เธอต้องการพูดอะไรออกไปเคยไหมบางทีคำพูดมันไม่ยอมตรงกันกับใจทั้งที่พยายามและไม่ว่าจะเตรียมตัวสักขนาดไหน เหมือนฉันเองที่กำลังเผชิญหน้าความเป็นจริงและถึงแม้ข้างในพยายามพูดออกไปให้หมดทุกสิ่ง อย่างที่ตั้งใจ แต่ว่ามัน ก็เหมือนเคย ไม่ว่าจะเปิดเผยสักเท่าไหร เมื่อต้องพูดคำนั้นเสียงฉันมันก็หายไปอาเตรียมตัว อ่านปากของฉันนะ ว่า อยากจะพูดอีกครั้ง ว่า และจะเป็นอย่างนี้ กับเธอไม่ว่านานสักเท่าไหร ไม่ต้องกลัวว่าฉัน จะรักใครไม่ต้องห่วงว่าฉัน เปลี่ยนหัวใจฉันจะเป็นอย่างนี้ข้างหลังว่าไง จะ ตลอดไป จะย้ำด้วยคำคำนี้ ว่ารักเธอ ไม่ยอมรักใคร ปรบมือหน่อยครับ One two ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นได้พบได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า วันและคืนที่เคยดูเงียบเหงาวันคืนที่ฟังแต่เพลงเศร้าเท่านั้นก็จบไป เปลี่ยนเป็นคนละคน เปลี่ยนใจไปทั้งใจ เปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดทุกคำที่ยากๆให้ออกมาจากข้างในจะบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าหลงเธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจอย่าปล่อยมันออกไปให้เธอฟังเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าคิดถึงทุกวัน แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ รักเธอฉันนั้นรักเธอว่าไง
อ่าสัมภาษณ์
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
ตื่นเต้นไหม
เขาหรือเรา
เรา ตื่นเต้นเรา
ครับ โอเคโอเคโอเค
ฮะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
ไม่แล้ว นี่อีกลุคหนึ่งนะ
ครับ
มันดีเหมือนกัน
ครั้งที่แล้วมาวันคริสต์มาสเป็นเล่นเป็นโนบเลงครับ
อ่า
ครั้งนี้มาเป็นชุดอัลบั้มร้องแล้วครับก็อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
สุดยอด
เป็นไงบ้าง
คือบอกตรงนะ โต ยิ่งโตแสดงศักยภาพออกมามากเท่าไหร่
แล้ว
มีคนคนหนึ่งประกอบหน้าไม่ถูกเลย คือหน้าเสียทรงมากจะยิ้มหรือจะเขินหรือจะดีใจมีอยู่คนหนึ่งหน้าเสียทรงมากบอกตรง
พี่ใช่ไหม
อ๋อคนนี้ใช่ไหม
ไม่น่าถามนะเรา ไม่น่าถามนะ
ฮะ
คือแบบไม่รู้จะตาโตหรือจะยิ้มหรือจะเขินหรือจะ สังเกตดูคุณผู้ชมสังเกตดูฮะสังเกตดูดีๆว่าคนคนหนึ่ง ในในในการเล่าเช้านี้เราเนี่ยประกอบหน้าไม่ถูกครับผมตอนเนี้ย
เป็นเป็นอย่างเงี้ยครับน่ารักแล้วครับอย่างเงี้ย
เออ
อ้าว อ้าว
เออ
เขา
ช่วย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 
เขาเขาไปโพสต์ภาพอะไรนะกั๊ก
ครับ
เป็นซิงเกิลใหม่
เป็นซิงเกิลใหม่ครับวันนี้เป็นวันแรกแล้ววันนี้เป็นที่แรกที่เล่นเพลงซิงเกิลใหม่ ทั่วประเทศเป็นที่แรกเลยครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากนี้ครับผมจะต้องไปทัวร์วิทยุประมาณแบบยี่สิบกว่าคลื่นในวันนี้ครับ
อืม
วันนี้เป็นวันแรกที่ปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่ากั๊กครับมาเล่นสดที่แรกในเรื่องเล่าครับ
อ๋อเหรอ
ทำไมถึงกั๊กอ่ะ
ก็
อ๋อ
ก็ คือผมว่าคำว่ากั๊กหลายๆคนคงเคยโดนครับไม่ไปกั๊กเขาก็โดนเขากั๊กสองอย่างครับ
อ๋อ
เราโดนอะไรอ่ะ
ผมก็
อย่าบอกว่าผมอย่าบอกว่าพี่กักนะ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาไม่มีใช่ไหม
ผมว่าอ๋อผมอาจจะโดนพี่ยุทธกักอยู่ก็ได้
เออ
อ้าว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 
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย
เออพี่ยุทธ
อะไรมีอะไรเนี่ยเออ
อย่ากักน้องสิ
เขาล้อกันเล่นนี่คุ้นเคยกันแล้ว
เข้าใจหนูก็สนิทนี่สนิทนะ
แต่ที่ถามถึงความเป็นมาแรงบันดาลใจเรื่องอะไร
ครับ ก็จริงๆแล้วอัลบั้มชุดใหม่นะครับอยากจะพูดอยากจะมีเนื้อหาที่มันสนุกสนานขึ้นกวนขึ้นหน่อยแล้วก็คำว่ากักผมว่ามันน่าจะเข้ากับวัยรุ่นเพราะเป็นคำที่วัยรุ่นใช้บ่อย
อืม โอ
กักตล้อดกักตลอดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
นะไม่ต้องมองทางนี้อะ
ใช่ครับ
แหมอยากจะยกรายการให้เขาสองคนพูดกันแล้ว
เออเออถามต่อไปถามต่อ
ถามน้องไบร์ทถามน้องไบร์ทถาม
น้องไม้ถามไปอ่ะ
น้องไบร์ทถามเลย
เรายืนดูอ่ะ
เอาหายหายไปนานหายไป
ถามว่า
เออเออเออหายไปนานอ้าว
นานกลับมาคราวนี้มีความมั่นใจยังไงบ้าง
เจอกันบ่อยไม่ใช่เหรอหายไปนานอะไร
ทางมาทางมา
กับแฟนเพลงกับแฟนเพลง
กับแฟนเพลง
กับแฟนเพลงกับแฟน
ครับ
บอกได้เลยว่าหน้าไบร์ทประกอบไม่ถูกเลย
เพลง
หน้าไบร์ทเสียทรงมากๆ
อ้าวปล่อยเขาว่าไปอ่ะเชิญ
เอา หายไปปีกว่าวันนี้มีซิงเกิลใหม่ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะมั่นใจแค่ไหน
ครับ ใช่ ใช่ก็เอ่อไม่ได้ออกอัลบั้มมาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
หายไปนานขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้อยู่ขอบคุณมากๆที่รออยู่นะครับชุดนี้เนี่ยกลับมาพบกับความสนุกสนานเต็มที่เลยเตรียมเพลงเตรียมคอนเสิร์ตไว้อย่างเยอะแยะไปหมดเลยปีนี้ได้เจอกันแน่นอนขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้นะครับปีนี้จัดเต็มให้แน่นอนครับ
เอ
อืม
เฮ้ยโตเห็น
อจะต่างจากเอออ่ะพี่หนุ่ยถาม
โทษทีตรงไหมมันมีเพลงพิเศษเพลงหนึ่งไม่ใช่เหรอที่มีนักร้องรับเชิญมามาร่วมร้องด้วยอ่ะ
มีไหมมีแบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมมีอ่ะมีอ่ะ
มีใครมา featuring อะไรด้วยเปล่า
เขามีหลายเพลงมีหลาย
มีครับ
เออ
เพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามโตครับโทษที
มีครับมีครับมีครับ
เออ
มีใช่ไหม
เออ
มีครับก็
มีเสียงอะไรพี่ได้ได้ได้ข่าวมีเสียงอะไรพี่อยากฟังอะมีไหม
มีมี มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฟังในเพลงครับ
อ๋อนี่ไงน้องมันละ fucking hero ใช่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ใน
มีมี
ในในชุดใหม่ก็มีหลายๆอย่างครับในเพลงกั๊กก็มีครับเดี๋ยวต้องลองฟังดู
อืม
เออ
ว่าเป็นใครเพลงกั๊กก็มีครับ
ในเพลงกั๊กนี่เลยเหรอ
ก็มีใช่ไหม
ถาม
ไม่ตกลงน้องร้องทุกเพลงเลยเหรอ
ว้าว
ให้เขาทำงานไปน้องไบร์ททำงานต่อคอนเสิร์ตมีเมื่อ
ไปทำงานลูกน้องไว้
อ่า
ไหร่ยังไงถามเออจะชวนฉันขึ้นเวทีไหม
คอนเสิร์ตมี คอนเสิร์ตจะไม่มี
เออ
ว่าไปเลย
พี่ยุทธถามแล้ว
คุยเหมือนเวลาไปกินข้าวกันอะ
แต่ว่า
เอ้า
อ่า
ไปกินข้าวกันก็มีพี่มีหนูมีโตมีใครด้วยไงก็ไปกันหลายคนไง
ใช่
เออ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 
เออ
หนูพี่ตรงไหนอะพี่
เออ
ไม่ผิดไม่ผิด
เออ
เออ
ครับ อ่าไบร์ทถามต่อ
ลืมคำถามไปหมดแล้วตอนนี้
คอนเสิร์ต
ก็
คอนเสิร์ตจะมีเมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตใหญ่น่าจะเป็นประมาณต้นปีหน้ามั้งครับตอนนี้กำลังทำอัลบั้มเต็มอยู่ครับแล้วก็อัลบั้มน่าจะออกประมาณกลางปีชุดนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับก็จะมีทั้ง
อืม
พี่บอยโกศพงศ์มาช่วยพี่ไก่สุธีแล้วก็รวมไปถึงพี่ฟั่นโกมลเข้ามาช่วยในอัลบั้มนี้เยอะมากก็เลยชาวดนตรีจะเปลี่ยนไปสนุกสนานขึ้น
อืม
อืม
ครับ
โตขึ้น
จะโตขึ้นด้วยไหมคะ
โตขึ้นครับแล้วก็น่าจะกวนๆเล่นๆขึ้นนะกุ้มกิ่มขึ้นนิดหนึ่งครับ
กุ้มกลิ่มเหรอ
ครับ
น้องไบร์ท
กรุ้มกริ่มขึ้นนิดนึง
กุ้มกลิ่มด้วย พี่บอกก่อน
ครับ
เขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว
พัง พัง
เออ
พัง
พังคืออะไร
หน้าพังแล้วตอนนี้ พัง
พัง
เอาอะไรมาปิดหน้าไว้
และนี่มาจัดเต็มไม่ได้เป็นเปียโนคนเดียวพักแนะนำพักพวกหน่อย
วันนี้จะเต็มครับนี่คือครับผมนี่คือแนะนำมือกีตาร์คนนี้ก่อนครับคนนี้คือพี่ชายครับพี่ชายมาเมื่อก่อนเป็นอยู่วง
เออ
Nursery Sound
พี่ชาย
อ๋อ
ใช่
อ๋อพี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชาย
อันนี้อันนี้เพื่อนสนิทผมครับจากมหาวิทยาลัยครับแบบพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่เบิร์ดสวัสดีครับ
โอเคดีค่ะ
อันนี้รุ่นน้องครับเด็กปั้นเด็กปั้น
ชื่ออะไรครับ
ดิ้งครับดิ้งครับ
น้องดริง
รุ่นน้องน้องดิงสวัสดีครับน้องดิง
นี่เป็น แชมป์กีตาร์โอไดคนแรกของประเทศไทยครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีมากครับพี่หนึ่งนะครับผม
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งครับ
อ๋อ
ตกลงคนแรกชื่ออะไรนะพี่
พี่ชาย
พี่จะได้จำได้ไง
พี่พี่ชายพี่ชายอ่า
พี่ชายนะพี่ชายคุณดิ้ง
น้องเบิร์ดคุณเบิร์ดน้องดริง
เออคนดิ้งนี่
พังพังหมูพังแล้วทีนี้
เอางี้น้องไบร์ทดีกว่าคนแรกพี่ชายคนที่สองคือใคร
พี่ชายคุณเบิร์ดน้องดริง
คนที่สาม
ดิ้ง
แล้วก็พี่หนึ่ง
นะแม่นแม่น
โอ้โหอย่างเจ้าของวงนะ
เหมือนเป็นเจ้าของวง
เนอะ
เออ แล้วคนนี้
คนนี้พี่โต
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้มาอีกอีกแบบหนึ่ง
มาอีกแบบหนึ่งครับก็จะมีลูกเล่นมีอะไรมากขึ้นครับ
ค่ะ
ดนตรีที่จะโตขึ้นไหมดนตรีในแง่ดนตรี
โตขึ้นและสนุกสนานขึ้นนะครับคือครั้งที่แล้วที่มาคริสต์มาสเนี่ยหลายๆคนอาจจะจำได้จะเป็นมาในผมเรียกว่าเป็นนักเปียโนแล้วกันเล่นเปียโนบรรเลงครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามีอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเรามีผมชอบแต่งเพลงชอบร้องเพลงด้วยชุดนี้ก็เลยจะเป็นชุดที่แบบสนุกสนานเป็นวัยรุ่นขึ้นหน่อยครับแต่ก็ยังแล้วแต่งานว่างานไหนจะเป็นนักเปียโนงานไหนเป็นนักร้องอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วโตแล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่ร้องคู่อ่ะ
อันอันนี้อันนี้เพิ่งถอยมาเมื่อวาน
ครับ
เมื่อไหร่มีเพลงคู่
อะไรนะเนี่ย
ครับ
นะ
คู่กับพิยุทธ์เหรอ อันนี้อันนี้คืออะไรน้องไบร์ท
แล้วบอกว่าอันนี้เพิ่งถอยมาเมื่อวานใช่ไหม
เห็นไหมรู้หมดรู้ทุก
แพงไหมแพงไหมน้อง
ซื้อมาเพื่อ
เรื่อง
ไบร์ทแพงไหม
รายการเรื่องเล่าเช้านี้
แพงไหมแพงไหม
อันนั้นไม่ทราบ แพงไหมคะ
พี่นึกว่าเป็นคนคุมบัญชีเอง
แพงไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ครับก็
ไม่
อ๋อโอเค
เพื่อเพื่อเรื่องเล่าเช้านี้โดยเฉพาะ
เขาเขา
อันนี้มันคืออะไรครับน้องโตื
อ ม
อันนี้ครับเป็นเอฟเฟกต์ที่อยู่ในเพลงกั๊กครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่
เออ
ก็คืออยาก
นี่อ่ะ
อยากอยากจะ present รูปแบบเปียโนในรูปแบบที่มันสนุกสนานขึ้นครับให้เราดูสบายขึ้นคือครั้งที่แล้วมาก็จะทางการนิดนึงเล่นเปียโนเรียบร้อยอันนี้ก็จะสนุกสนุกสนานนิด
อืม
เดี๋ยวมีกระโดดโลดเต้นตีลังกา
นึง เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
เล่นเปียโน
dance ด้วยครับ
จริงหรือเปล่า
เอาจริง เพราะเขาโตขึ้น
หนูเชื่อคนง่ายนะพี่อย่าพูดอย่างนี้นะ
นะ
หนูเชื่อคนง่ายนะ
แล้วนี่บอกนะฮะว่าเขาบอกเองว่าต่างคนต่างเป็นคนทำงานด้วยกันทั้งคู่
ใช่
ครับ
ทำงานกันหนักมาก แล้วตกลงไปติวกันก่อนมาไหม
ไม่ติว
อะไรฮะติวอะไร
ไม่มีใช่ไหมเอาว่าต้องมาคิวเขาอะไรยังไง
ติวไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติวครับไม่ต้องติวครับ
ระดับนี้ไม่ต้องติวแล้วระดับนี้
อ่ะ ถ้างั้นฟังดูกั๊กใช่ไหม
ครับผม
เชิญเลยฮะหนูต้องอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะหนูร้องด้วยเนี่ย
ไม่ใช่
เพลงนี้ใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหม
อ้าวหัวเราะมาจากข้างหลังเลยฮะ
อ่า
อ้าวเชิญ
อ่าอ่าอ่า
เชิญเลยครับ เอาออกมาทำไมเราอยู่ตรงนั้นเราต้องร้องด้วย
เพลงนี้ซิงเกิลใหม่นะครับครั้งนี้วันนี้เล่นเป็นที่แรกครับผมก็ มอบให้กับคนที่ ทั้งกักเขาแล้วก็โดนเขากัก ปรบมือหน่อยครับ อยู่บ้านก็ปรบมือได้ One two three go เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ ทุกๆครั้งที่ตั้งคำถามเธอตอบว่าดูดูกันไปก่อนจะดีไหม และทุกๆครั้งที่ฉันนั้นจะไปเธอก็กลับดีกับฉันซะจนมากมาย แต่พอฉันนั้นวนกลับมาแล้วเธอก็กลับทำให้ใจของฉันแทบจะสลาย เริ่มจากให้ความหวังจนจิตใจวุ่นวายแต่สุดท้าย เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนแต่ฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ แต่พอฉันเริ่มคุยกับคนไหนเธอรีบมาไกลเพื่อจะแสดงความเป็นเจ้าของ
ฮัลโหลคุยกับใครอยู่อ่ะ
ทำเป็นใกล้ชิดเหมือนกับว่าเธอนั้นจองแต่สุดท้ายเธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนและฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ ว้าว ตอนอยากจะเจอเธอก็เรียกหาแต่ตอนจะลาเธอไม่เคยจะบอกฉัน ปล่อยให้ยังมีความหวังนั่งรอไปทุกวัน แต่สุดท้าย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  เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนแต่ฉันก็ยอมกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงว่ายังไงเธอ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 ก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหนแต่ฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เท่านี้ และฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็ไม่ได้เธอไม่ไปก็เป็นได้แค่เท่านี้
เพราะ
อะไรนะ
เพราะมาก เพราะที่สุดเลยอ่ะ
อะไรนะ
น้อยบอกว่าเพราะมาก
พอที่สุดเลยอ่ะ
ไอหนึ่งประโยคนั้นน่ะ
พูดว่าอะไรตะกี้
พูดว่าอะไรคะ
ฮัลโหลฮัลโหลคุยกับใครอยู่คะ
ฮัลโหลคุยกับใครอยู่อ่ะ
นี่
อ๋อ
อืม
พี่ว่าน้องรวนกว่าแมนยูเมื่อคืนอีก
พี่พี่หนุ่ย
ใจสั่นให้น้องหน่อยอ่ะ
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยเอาไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอกมือไป
ที่เหลือเหลือเนี่ยคุยกันเองจะไม่ให้ดูอีกแล้วฮะฉากจากนี้ไปนะฮะพักกันตรงนี้ครับเดี๋ยวกลับมาวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ